สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ ช่วงนี้เราลุ้นข่าวคราวที่ช้างจะได้กลับบ้านนะครับ พลายศักดิ์สุรินทร์ได้กลับถึงบ้านเรียบร้อย ส่วนพังแม่ด้วนกับน้องเวหา ตอนนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ ว่าได้กลับถึงบ้านแล้วหรือยัง แต่เราก็มีข่าวคราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นที่น่าสังเกตว่าพังแม่ด้วนหายไปไหนนะครับ ตอนนี้ช่างภาพของเราขมักเขม้นเต็มที่นะครับ เบิกค่าน้ำมันรถอย่างไม่ลดละนะครับ เพื่อที่จะตามหาพังแม่ด้วน นี่คือสภาพถนนบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ การคาดเดาว่าจะกลับเข้าบ้าน เพราะว่าบ้านของไม่ว่าใครใครก็รักนะครับ ครอบครัวสุขสันต์ก็มักจะคุยกันเฉพาะเรื่องกินนะครับ โดยเฉพาะครอบครัวของช่างภาพ ต้องเรียกว่าอาหารถูกใจอนามัยถูกลืมกันทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งอยากจะพูดถึงครอบครัวนะครับ อยากจะฝากบอกน้องๆนะครับ เราไม่สามารถบอกพี่ๆนะครับ บอกน้องๆว่า อย่าคิดถึงแม่เฉพาะเวลาท้อ อย่าคิดถึงพ่อเฉพาะเวลาเหงา ให้คิดถึงเวลาเราไม่มีตังค์ด้วยนะครับ พ่อกับแม่ช่วยเราได้ ข่าวที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก็คือ หลังจากที่เราถ่ายพังแม่ด้วนกับน้องเวหาได้นะครับ หลังจากนั้นอีก2วันมีคนเจออยู่แถวลำตะคองนะครับ ช่างภาพของเราก็ไปเจอแต่ลอยนะครับ ไปช้าประมาณ10นาที แล้วก็หายไปทีเดียวนะครับ ไม่ปรากฏกายอีก ในช่องของเราก็พยายามอธิบายว่าพังแม่ด้วนไปอยู่กับญาตินะครับ เพราะแถวนั้นมีโขงอีกโขงหนึ่ง แต่หลังจากที่ช่างภาพเราลงจากเขาวันนี้ได้ข้อมูลว่า 5-6 วันที่ผ่านมานะครับ พังแม่ด้วนปรากฏกายอยู่แถวนี้นะครับ แถวภาพที่เราเป็นตัวนำเสนอวันนี้ก็คือพังแม่ด้วนกับภูผาและภูเขานะครับ เป็นภาพเดิมช่วงสงกรานต์นะครับ
ตอนนั้นไม่ใช่
แม่ด้วนเดินมุ่งหน้ามาทางนี้ พร้อมทั้งแม่หางยาวแม่หางทองนะครับกับลูก ส่วนแม่หางดำไม่มานะครับ จึงสันนิษฐานกันว่าพังแม่ด้วน น่าจะเจอกับโขงนะครับ เพราะถ้าไม่เจอกับโขงเขาน่าจะอยู่ในละแวกแถวนี้ หรืออยู่ใกล้ๆกับถนนนะครับ เพราะเข้าใจว่าถนนเส้นนี้น่าจะเป็นเส้นหลักของครอบครัวพังแม่ด้วนในการเดินทาง เราจึง พอจะดีใจได้ระดับหนึ่งว่า น้องเวหาน่าจะเจอภูผา แม่ด้วนน่าจะกลับไปเป็นตำแหน่งนางพญาของช้างป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังโก่งครับดูหลัง
ช่างภาพของเรา
ขาจะโก่ง
พยายามติดตามข้อมูลข่าวสาร
ไม่โก่งนะเนี่ยตัวเนี้ย
และหาภาพมานำเสนอนะครับ
หลังก็จะโก่ง
ถ้าได้เราก็จะนำเสนอด่วนๆ ถ้าไม่ได้เราก็พยายามจะขุดภาพเดิมมาประกอบในการเล่าเรื่องแบบนี้นะครับ
เนี่ยครับภูผาเนี่ย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากลุ้นตาม
ผาหลังเดี๋ยวลองเทียบ
ด้วยนะครับ สวัสดีครับ